เอาครับ เข้าได้เลยใช่ไหมฮะ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาทั้งสองฝั่งเริ่มได้ครับขึ้นไปเลยครับ
ครับ ไปเลยฮะ
ข้นไปเลยฮะแล้วใครตกแพ้
อยามึ ได้ไหมฮะ
ชิงจังหวะกัน
โอเคครับ
ปึ๊บ หลบได้
ประสานมือกันก่อนเลยนี่ ใช้พลัง ดันกันไปครับออกแรงกันไป ดูครับ
ดูหลักของน้องแทนคุณจะมั่นคงนะแต่มั่นคงในที่นี้คือจะเลยไปข้างหลังเอาครับ
ใช่ครับ เอามีเอนะมีเอนะมีเอนะเอา
เอาเริ่ม ผักเริ่มมีผักเฮ้ยโยกโยก ชาคุณรักซี่
สุดยอดครับ ตอนแรกเหมือนจะขึ้นลำบากนะแต่น้อยเก็บแต้มไปได้สุดยอดครับน้องแทนคุณ
เนี่ยแต่ว่าเรามีรองรับอยู่นะครับผม
เรา safety อยู่ใช่
ตกลงไปแล้วก็ด้วยชุดด้วยนะครับ
ครับ
คู่ต่อไปนี่ตามรายชื่อจะเป็นน้องถิงถิง จาก Sugar and Spice นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีน้องนายจาก Club After Class นะครับ
ขึ้นไปบนเวทีได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเราเป็นธรรมเนียมด้วยกัน
ใช่ครับก่อนเริ่มฮะ
พอ
โค้งก่อนเลย
คำนับหนึ่งที่ปฏิบัติ
ฮึบนี่
สวัสดีค่ะ และเมื่อนับถอยหลังนะครับ3 2 1 ขึ้นไปแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1 เริ่มได้
โอเคก้าวขึ้นไปเลยฮะ
มาแล้วครับ น้องถิงถิงขึ้นมาก่อนครับน้องนายบอกใครก็ได้ช่วยหนูขึ้นไปก่อน
ประคองได้นะ ประคองหนูขึ้นด้วยค่ะ
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นเรื่องของสงครามการทรงตัวครับ
ใช่ครับมาแล้วครับโอ้โหวัดงัดกำลังกันแล้วครับ
เอ็นเฮ้ยเฮ้ย
จบไวมากครับ
คือน้องนายเมื่อกี้ค่อยๆไป
ใช่
ค่อยๆไป
เหมือนถ้าเราจะเห็นภาพช้าจะเห็นน้องค่อยๆล้มลงไปครับ
โอ้โหเอาครับ
มาฮะคู่ที่3ครับ
เอาแล้วครับคู่ต่อมา
จำที่ได้เลย
เขาบอกว่าเป็นคู่ที่ชอบตีกันในวงเนี่ยแหละครับ
อ้าว
ศึกวงในแอตลาสครับไนซ์ปะทะภู
โอ
มิ
้
และดูท่าครับ
มี แล้วเต้นยั่วกันก่อนเลยฮะ
ดึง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 อันดับแรกโค้งคำนับ
ให้
ได้
ลุกไปเลยฮะใจเย็นๆนะ
เอาครับ ครับพร้อมแล้วนะครับ3 2 1 เริ่มได้ครับมาครับ
ไหวไหมฮะขึ้นไหวไหมฮะ
น้องไนท์น้องไนท์น้องไนท์กับภูมิปึ๊บปึ๊บ
โอเค
เอาไงดีปึ๊บเอ้ยหลอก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 เอาแน่เอาแน่ภูมิ
โอ้ ดี
เฮ้ย ภูมิถามเอาจริงเหรอไนท์
ยังไง
ไนท์บอกเอาจริงแล้วถึงเวลาเอาจริง
ยังไง
แล้วดูภูมิบอกทำปากจูการละครแท้ๆเอาชกชกเฮ้ยหลบต่อยต่อยเฮ้ยบอกตรงนู้นตรงนู้นเครื่องบินดูตรงนู้นไอ้นี่ไม่หลงไอ้นั่นบอกดูตรงนู้นมีเหมือนกัน
เฮ้ยมียกขา มีท้องมีท้องโอ้ยบนล่าง มีหลอกให้หลอกหลอกให้ดูด้วย ยังไง
แล้วก็ร้องกรีดใส่หน้ากันอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ยังไงล้มไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ล้มไหม
เดี๋ยวแล้วยังไง ยังอยู่ครับยังอยู่ทั้งคู่ครับบอกใจเย็นใจเย็นเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อนเฮ้ยคู่นี้เทคนิคเขาเยอะมากนะ
เคลียร์กันก่อนไนท์บอกใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยไป
ภูมิบอกใจเย็นเลยเดินใส่เดินใส่ได้หลอกภูมิบอกใส่แล้ว
นี่ไง ฉันหลอกฮะ
ภูมิบอกเอาแล้วนะฉันจะเอาจริงแล้วนะเฮ้ย ยังยื้อกันอยู่ แล้วภูมิตบหลังตบหลังตบก้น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 อ้าว
นี่ตบหลังตบตูดตบตูดเอาตบไป อ้าว
เฮ้ย
ใครล่ะทีเนี้ย
กรรมการใครก่อนครับ อยู่ดีๆภาพที่เห็นคือไนท์กระโดดคว้าภูมิลงไปเลย
และล่วงไปเลยคู่เลย นี่ขึ้นมาเยาะเย้ยก่อนหนึ่งทีครับ
ข้างไหนชนะครับตอนนี้
ต้องรอดู
ข้างไหนชนะไม่รู้ไนท์บอกเอาผมขึ้นก่อนครับ
เอาผมครับ
อันดับแรก
ภูมิชนะครับ
เอาแล้วผู้ชนะครับภูมิสีน้ำเงินบลูเดวิล
ไอ้บอกไม่เสมอหรอตอนนี้
ไม่เสมอเพราะว่าเขาวัดหลังสัมผัสพื้นก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ไนท์เจตนาคือคว้าลงไปทั้งคู่ขอดู VAR กัปตันโอขอดู VAR ครับ
ขอดู AR ก่อน ซึ่งเราไม่มีครับน่าเสียดายครับตรงนี้ ต้องขออภัยด้วย โอ้โหครับพี่โอ
เอาละครับศึกวงไดซ์ครับเอาล้มซะแล้ว
ครับ
ออตโต้ครับจากสีน้ำเงินครับออตโต้วงไดซ์ครับพบกับมินวงไดซ์
ออโต้ขึ้นไม่ได้ครับ
เชื่อไหมตอนแรกคิดว่ามุกนะ
แต่พักหลังๆของจริงครับออโต้ขึ้นไม่ได้ครับ
เอาครับศึกวงไดซ์ครับมินและออตโต้อันดับแรกคำนับกันก่อนหนึ่งที
โบงนี่
เอาครับ
เขา
เอาผิดฝั่งผิดฝั่ง
คำนับไปข้างหน้าฮะ
โค้งไปข้างหน้าเอาครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มได้
ดีเลยฮะ จะขึ้นพุทธได้ไหม
พี่ใหญ่นี่คือน้องมินฝั่งสีส้มนะครับ
เอาไงครับ นี่ฮะตั้งสติก่อนครับ
พี่มินกับน้องออโต้ครับน้องออโต้บอกผมเอาผมไม่อยากทำพี่
นี่
ออโต้บอกว่าตอนนี้เอาแค่ผมยืนนิ่งก่อนพี่มินใจเย็นกับผมนิดนึง
ประคับประคองตัวอยู่
ออโต้บอกใจเย็น
เฮ้ยเสีย โยกแล้ว
โยกโยก
โยกหลอกเต้นซะเลยอะไร
เดี๋ยว ไปออกเต้นได้ไงวะน่ะ
ไปเต้นซะแล้วอ่ะ ไอเราก็เป็นห่วงกลัวจะล้ม
เอาว่าชกหลบได้เนี่ยอันแน่ฉันหลอกแน่
เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
แน่แน่
ฮ่า ฮ่าฮะ
แน่ใครก็ได้รวบทั้งคู่ลงทีครับ
นี่ลุยท้องครับ
เริ่มแล้วครับเริ
เอาแล้วเริ่มหนัก่ขึ้น
มแล้วพี่มินผลักออโต้ยื้อ
ยังอยู่
อย่า ออโต้บอกพี่ใจเย็นขอผมตั้งหลักแป๊บนึงขอก่อน
พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน
พี่มินก็หอบนะฮะ แล้วมาเริ่มเลยนะพี่
มา
มาอย่ายี่อย่าเรามาชาวตองยี่อย่าเฮือเฮือ เฮ้ยเอาจริงเอาฮึบใครลงก่อ น้องด้วยกันพี่แหละแน่ๆหลบได้แน่
ฉันลอง
แน่ แน่แน่
ผมว่าดูเขาสนุกนะคู่นี้ดูลงแล้ว
ออโต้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 เริ่มโจมตีครับ พี่บิงไปก่อนครับเมื่อกี้ และผู้ชนะครับออโต้บลูเดวิล
อาจจะเป็นการยอมน้อง
และแมตช์โจลินออเรนจ์มอนสเตอร์ปะทะอาไอบลูเดวิล
โอ้
ดูท่าวอร์มของพวกเขาดูใครจะกลัว อันดับแรกโค้งคำนับให้กันซะหน่อยครับ
โค้งฮะ
โค้งเลย
โอ้โห
แล้วจะขึ้นได้ไหมขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อนนะ
ขึ้นมาก่อนครับ น้องโจลิน
โจลินขึ้นมาก่อนนะโอเค
เอาครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มได้เอาขึ้นก่อน
ขึ้นไม่ได้ไม่ได้โอเคขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้น้องอายกระโดดขึ้นมานะ
เอามีพี่ประคองอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวนี่
นี่โยกโยก
อย่าแต่ แน่ แน่
ตึบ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 
เอาเลยเอาไงดี
ตึบตึบตึบ เหมือนเขาอยากแน่ปล่อยฉุบด้วย
เดี๋ยว
แน่
แล้วมีอยู่4 นิ้วออกเลยวะเนี่ย ปกติเนี่ยพี่โจชอบให้น้องอายสู้น้องอายไม่ค่อยสู้
วันนี้นะจะได้
แต่วันนี้ถึงเวลาที่หนูจะเอาจริงแล้ว
เนี่ยโยก
แต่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 อะไรครับเนี่ย
ฉันลอกอะไรอ่ะ
รักกันเนี่ยแต่ว่านี่นะครับพี่เผลอพี่เผลอพี่โจลินอ้าวแล้วก็เต้นกันต่อ
โยกก่อนโยกก่อนโยกก่อน
และแล้วถึงเวลาที่ต้องสู้กลับครับอาไอบลูเดวิล ตอนนี้พี่โจลินนี่ที่นอนนี่ไม่ได้เลยนะช็อกอยู่
ฉันล่วงมาได้ยังไงเนี่ย
โอ้เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ
ครับผมโอ้สุดยอดครับ
เอาเฮ้ย รักกันก่อนกลับมารักกัน
รบกวนนักกีฬานะครับ ถ้าชอบชุดมากก็ค่อยเอากลับบ้านไปนะครับ เปลี่ยนให้เพื่อนเล่นบ้างนะครับ
แบ่งคนอื่นบ้างครับ
โอ้โห เอาลุกได้ไหม
น้องอาย โอเค
โอเค
ขึ้นมาได้แล้ว
โอเคเอาไม่ชนกันแล้วนะ
โอเคพักก่อนนะพักก่อน
เอาครับก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันซูโม่นะครับขอส่งต่อให้พี่ท็อปแท็บและพี่ดาวเหมือนเดิมครับ
และแน่นอนนะคะคะแนนของ